ร้านเค้กโพสต์ขอโทษมิวนิษฐา ตัดพ้อถูกวงการเบเกอรี่ดูถูกซ้ำเติม ตรงตามบีฟเป๊ะๆหลังคุณแม่คนสวย มิวนิษฐาสั่งเค้กออนไลน์เพื่อมาฉลองวันเกิดให้กับลูกคนที่สองน้องมาคิน ที่เพิ่งอายุครบหนึ่งเดือนไปหมาดๆแต่งานนี้ข้อความที่สั่งไปกับสิ่งที่ได้ตรงเป๊ะ แบบครบทุกตัวอักษร จนสาวมิวยังนำมาลงขำๆในสตอรี่อินสตาแกรมว่าได้ตามสั่งจริงๆ แต่งานนี้วงการเบเกอรี่ดูจะไม่ขำด้วย ถึงขั้นเกือบมีดราม่าเลยทีเดียว โดยล่าสุดเจ้าของร้านเค้กได้โพสต์ในกลุ่ม เฟซบุ๊ก เบเกอรี่พอเพียง ที่มียอดผู้ติดตามเกือบล้าน follow ด้วยการลงภาพเค้กที่มีรูปครอบครัวมิวนิษฐา พร้อมขอโทษที่เกิดความผิดพลาดในเค้กวันเกิดลูกคนเล็กของนางเอกดัง พร้อมแคปชั่นว่า สวัสดีค่ะ จากกระแสเค้กแม่มิวเมื่อวานพลอยเป็นเจ้าของร้านเองค่ะ ทางร้านขอโทษแม่มิว และครอบครัวด้วยนะคะ ที่พนักงานเขียนคำว่าสีขาวลงไปหลังข้อความ แต่ความผิดต้องเป็นของทางร้านเอง ที่ไม่ได้คอยกำกับดูแลร้านของตัวเองให้ดีกว่านี้ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักและคำติชม คุณมิวน่ารักมากๆ ลงแบบขำๆ ไม่โกรธร้านเลย แต่พลอยขอทุกคนอย่าซ้ำเติมพนักงานด้วยถ้อยคำรุนแรงนะคะ พี่พนักงานขอโทษและรู้สึกผิดในสิ่งที่เขียน ด้วยความที่พี่ไม่คล่องภาษาอังกฤษได้เขียนตามโน้ตเป๊ะๆเลย ต่อไปจะระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ทางร้านจะดูแลร้านให้ดีกว่านี้ค่ะ ทางร้านขออนุญาตวาดภาพครอบครัวแม่มิว แทนคำขอโทษนะคะ และเจ้าของร้านยังคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่าสิ่งที่น่าคิดมากที่สุดในการผิดพลาดครั้งนี้ คือคนนอกมีความเข้าใจ เห็นอกเห็นใจกัน แต่คนวงการเบเกอรี่หลาย ๆ ท่านกลับซ้ำเติมด้วยถ้อยคำดูถูก ทำร้ายจิตใจ และโชว์ผลงานร้านเค้กตัวเองแทนพลอยรบกวนให้หยุดคำพูดการกระทำแบบนี้นะคะ บางทีคำพูดหนึ่งคนมักทำร้ายชีวิตคนผิดเสมอค่ะ ท่ามกลางลูกเพจที่เข้ามาคอมเมนต์เห็นอกเห็นใจอย่างล้นหลาม